สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับพบกับช่อง Osiris นะครับวันนี้ตามชื่อคลิปเลยครับอันนี้เป็นศึกสุดท้ายนะครับของ Osiris นะครับที่จะเล่น ID นี้นะครับเพราะว่าเราได้ ID ใหม่แล้วนะครับเดี๋ยวเข้าไปฝอยเรื่อง ID ใหม่กันนะครับเนื่องมาจากว่าพอดีผมยืม ID ของกัปตันเรือของผมเนี่ยนะครับเอามาเล่นก่อนแล้ว kaido เพิ่งจะเลเวล80นะครับเราก็เลยบอกว่าอยากจะขอลองเล่น kaido 80 ก่อนว่ามันเป็นยังไงนะครับเพราะว่าเราจะเล่น ID เก่าเนี่ย2 ID นะครับแล้วไอ้2เกมนะครับแล้วก็เราจะไปเล่น ID ใหม่ให้ชมกัน2เกมนะครับเดี๋ยว ID ใหม่ตัวละครเยอะครับเดี๋ยวมีให้ชมกันหลากหลายตัวทีเดียวไม่น่าเบื่อนะครับต้องบอกว่า สนุกครับ ID ใหม่นี่สนุกจริงๆนะครับเพราะว่าตัวละครมันเยอะเหรียญมันครบแล้วซับมันก็พอเล่นได้นะครับใกล้ถือว่าแบบว่าคืออาจจะไม่ได้สู้ ID เก่าเริ่มแรกของ Osiris นะครับแต่ มันถือว่าแบบว่าเอามาเล่นได้ดีเลยนะตอนนี้มาพบกับเกมกันเลยครับตอนนี้นะครับ kaido ของ Osiris ได้ดึงธงไปเรียบร้อยนะครับแล้วตอนนี้ก็เข้ามาที่ธงขวานะครับเพราะธงขวามันโล่งๆอยู่นะครับมาดึงธงก่อน skill 1ใช้ได้ครับแต่ยังไม่ใช้นะครับเพราะว่าที่โตนะครับเขามีอยู่หลายหลายตัวทีเดียวนะครับเรายังไม่ไปกะยังไม่ไปนะครับ ขอฉากลงมาตรงนี้นิดนึงนะฮะแล้วรอจังหวะนิดนึงแล้วก็ไปดีกว่าครับเหมือนไม่มีคนสนใจหรือคนตายไปแล้ว2คนนะครับรีบไปรีบดึงโอ้โหแต่เนี่ยเห็นไหมฮะเหรียญผมไม่มีนะดึงธงช้ามากนะครับถ้าเป็นแบบว่า ID ที่บอกเหรียญฟูๆนี่ธงไปแล้วเกือบหมดหลอดแล้วนะฮะมาครับเลจูก็มานี่นั่นดิตัวเก่งผมนะครับได้ข่าวเขาปรับนะครับผมเลยอยากเล่นนะครับแต่ไม่มีนะครับยังไม่มีนะครับไม่เป็นไรเจอ kaido เจอเลจูครับมาเลยครับ kaido เลจูมา kaido เลจูออกฟลูฟี่ช่วยแล้วแล้วเราก็ดึงธงดีครับรออะไรเขาตายถึง4เพื่อนเราเก่งนะครับทีมนี้โอ้ เรียกได้ว่า ก็ติดห้อยตามเขาแม้เลเวล80ก็ยังไม่ได้ช่วยทีมเท่าไหร่นะ Osiris ต้องบอกอย่างนี้นะครับ และเกมก็น่าจะจบหรือเปล่ายังไม่จบครับผมฟาดไปก่อนหนึ่งทีครับแล้วก็ฟาดลงไปที่เดิมพอครับโอ้มือตี แต่ไม่เป็นไรนะ ต้องขอโฆษณาให้ด้วยนิดนึงนะว่า ID ใหม่เนี่ยผมซื้อมาจากในกลุ่มที่เราอ่านกันนี่แหละในกลุ่มในเฟซนะครับแล้วผมใช้บริการของแอดนนนะครับถือบริการดีมากนะครับค่ากลางก็ถูกมากนะครับ40 บาทเท่านั้นเองแล้วผมซื้อ ID มาค่อนข้างจะ คิดว่าถูกพอสมควรนะฮะไม่ ถ้าใครเดาได้ลองเดา ID ผมหน่อยนะว่าได้ ID ใหม่ไอ้2เกมหลังต่อจากเนี้ยครับว่า ผมซื้อมาเท่าไหร่อะเดี๋ยวลองมาเดาแล้วลองคอมเมนต์มาหน่อยอยากรู้เหมือนกันว่ามีคนพอจะเดาถูกหรือเปล่าเดี๋ยวจะบอกตัวละครให้ว่ามีอะไรบ้างหลบแบบฮาคิสังเกตนะครับ ฮาคิสังเกตก็มา Osiris มาอีกแล้วครับ ฮาคิสังเกตเราเริ่มกลับมาแล้ว Osiris มาจังหวะอย่างนี้โอ้โหรีบหนีกันดีกว่าฉากนี้ออกมาก่อนไปได้ไหมไปได้ไหมไปได้ธงสุดท้ายพอดีครับรีบดึงธงนึกว่าจะตายนะครับตอนแรกโอ้โหแต่ตายเปล่าไม่ตายยังไม่ตายครับมาใครนุกมาทำไมฟาดไม่ต้องมีเลือดไม่ต้องรีเลือดกันทีเดียวนะครับไปเกตไปกระไดไปเฮ้ย ลิ้นพงลิ้นพันไปหมดแล้วนะครับจังหวะนี้หลบแบบฮาคิสังเกตอีกครั้งหนึ่งหลบแบบฮาคิสังเกต kaido ก็มีฮาคิสังเกตเขาด้วยนะครับมาฟาดโอ้โหแต่ไม่ไหวครับเจอ zoro ตัวนี้นี่ ฟันได้ดุดันมากนะครับจังหวะฟันแบบ ฟันปุ๊บปุ๊บแล้วโปรเกิดไวก็มาอีกแล้วนะครับใครที่เรียกร้องหาโปรเกิดไวของ Osiris มาอีกแล้วนะครับต้องมาแล้วครับแล้วยิ่งตัวละครของตัวนั้นเนี่ย ของ ID ใหม่เนี่ยมันเยอะนะพอเยอะเนี่ยรับรองโปรเกิดไวมาทีๆเลยนะครับเล่นตัวเดิมๆนะครับเพื่อความคุ้นชินนะฮะมาครับป้าดึงธงไปเรียบร้อยครับมานี่เมื่อกี้มาครับขอฟาดก่อนขอฟาดก่อน1-2ก็พอครับเลจูโดนไปนะครับยังไม่ไปแล้วจังหวะนี้เราก็ไปครับเห็นหนึ่งตัวฟาดเข้าไปที่หนึ่งตัวนั้นนะครับแล้ว luffy ไปต่อยไหนมึงต่อยเรากลับมานี่เองนะครับก็ไม่เข้าใจว่าผมจะไปทำไมเนี่ยไปเพื่อให้โดนสวนกลับมานะ กระสอบทรายชัดๆเนี่ยแล้วก็ฟาดไปก่อนนะครับไม่ให้เลือดขึ้นนะครับตัดเลือดสักนิดนึงนะครับ แล้ว luffy ตัวนี้ก็มาใส่โล่โอ้โหใส่โล่ก็มาใส่โล่มาสอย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 โอ้โห1 2 1 2มาดิ1 2 1แล้วเขาซอยรัวซอยเลยซอยเลยหลบได้1 2โอ้โหฟันนี้ละ900ใช้ ulti ทีละ1,500เมื่อไหร่เขาจะตายแล้วพอคุณ แย่ แย่นะครับต้องบอกอย่างนี้ Osiris นี่ร้องแย่คราวนี้เราดูจังหวะครับเรายังไม่ไปนะครับยังไม่กด skill หนึ่งเราได้นะแต่เรายังไม่ไปนะครับเราดูสายตาดูมองที่ minimap นะครับธงนั้นเรายังได้อยู่นะครับเขาไม่สามารถกันได้นะครับแล้วจังหวะอย่างนี้นะครับมันโล่งทีเดียวครับโล่งทีเดียวอย่างนี้เราก็ไปสักหน่อยนะครับเพื่อให้เขาเดินทางไปทางนู้นก่อนนะครับเขาจะได้ไม่มาสนใจเราทางนี้นะครับเหลืออีก38วินะครับขอดึงธงหน่อยแต่ธงซ้ายเราจะโดนนะครับสังเกตที่ minimap ครับตรงไหนเราจะโดนครับ ต้องดูก่อนว่าใครเกิดมาโอเคมาเรียบร้อยครับมาถึงเลจูจะมายามจะมาดึงครับใส่เลจูไปนี่ขนาดมี boost นะครับโดน 16,000โอ้ตายแล้ว Osiris ตายแย่แน่ๆฟันครับ เรียบร้อยจบเกม5ธงครับ Osiris จัดการให้5ธงนะครับ เดี๋ยวไปดู ID ใหม่นี่ครับ ID ใหม่นะครับ ID ใหม่เนี่ยผม main หลักคือ bigmom เลเวล100เลยนะครับเหรียญพร้อมใช้แต่อาจจะต้องปรับเหรียญนิดนึงเพราะว่า โดยส่วนตัวผมจะไม่ค่อยชอบแบบว่าเป็น HP แล้วก็ def ทั้งหมดนะครับอาจจะต้องเปลี่ยน def ย้ายออกมาเข้าเป็นเลือดเอ้ยเป็น Attack เอานะครับนี่นะครับ ID ใหม่ผม คิงนะครับเลเวล100นะครับโอ้ยสนุกดีเดียวครับไม่เคยเล่นมาก่อนสาบานแล้วไม่เคยเล่นนะครับแล้ววันนี้เราเอามาลงคู่กับโดฟามิงโกที่เป็นสายหมัดนะครับ ก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะครับแต่สนุกครับพอเล่นแล้วลองเล่นแล้วสนุกมาถึงก็โบยบินไปก่อนแล้วก็ใส่กับ skill เข้าไปครับท่านี้เหมือนมันจะเบาแต่ก็แรงนะครับและธงคือที่พึ่งของเรานะครับเพราะว่าถ้าเราอยู่ในธงเนี่ยเราฟันไม่เขาฟันเราไม่โดนครับหนีก่อนหนีก่อนโอ้โหเจอเปรอสอีกแล้วนะครับเบื่อ skill นี้มากนะครับ ไม่เป็นไรนะครับหมาจังหวะนี้ เพื่อนกำลังไปนัวทีเดียวนะครับโรเจอร์โรเจอร์อยู่ไหนครับโรเจอร์ใส่โรเจอร์เข้าไปก่อนนะครับ เราเปแล้วยังอยู่ครับ จังหวะอย่างนี้ แล้ว skill สองเราก็มาวิ่งมาแล้วชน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 โอ้ย สุดยอดเลยครับ แล้วก็ดึงธงดึงธงแล้วเราต้องนับฮิตนะครับโอ้โหแต่นี่ไม่ทันได้นับฮิต พี่เขามารัวขนาดนี้จะนับ1 2 3กันแล้วผมก็หลบใช่ป่ะโอ้โหพี่เขามารัวขนาดนี้ ไม่ไหวแล้ว อย่างนี้ไม่ไหวจริงมาครับ แล้วโดฟามิงโก้เราก็มาแล้วครับนายน้อยเรามาแล้วครับ ตัวเด็ดตัวชอบนะครับนายน้อยนะครับ มีความชอบเป็นพิเศษนะครับ ก็เล่นไม่เป็นเหมือนกันนะครับสายหมัดก็ลองดูครับสนุกสนุกครับเอาจังหวะอย่างนี้ก็ขอกลางนะครับกลางใยครับกลางใยไม่ให้มีเยื่อใยอยู่นะครับ ยังมีเยื่อใยอยู่แต่ไม่มีใครมาเล่นเยื่อใยกับเราเลยนะครับเสียดายมากครับ แล้วอาไคนุเราก็ไปหวดอยู่กับหนวดดำครับมาเราก็ดึงธงครับนี่ใช้ได้ดึงหมุนหมุนโหเท่เท่ระเบิดครับโอ้แล้วเพื่อนเราก็นัวแต่เราดึงแบบเท่ๆครับแล้วจังหวะนี้คิงจะมาครับคิงโอ้โหมาแล้วโฉบโฉบเรารีบไปหาคิงดีกว่าครับยิงระยะไม่ถึงครับไม่เป็นไรครับลองระยะเฉยๆครับแล้วจังหวะนี้โดน3ฮิตจะไม่เอาไป10ฮิตไปเลยครับ โดนแน่ครับมาคิงมาครับจังหวะนี้คิงมาก็ต้องกางใหญ่แล้วก็ใส่เข้าไป เป็นไง เริ่มรู้ skill แล้วมันนี่ก็มันนะครับมันต้องรู้ skill จริงๆนะถึงจะมันนะ มาเดอะฟามิงโก้ครับรอจังหวะนิดนึงครับเขากำลังจะมาที่ธงขวาบนเรานะครับมาที่ธงของโอตานะครับโอ้โหผมก็ชอบครับผมชอบเสียงครับแล้วก็ใส่โอตาไปก่อนนะครับชอบเสียงกำลังเย่แบบฟัน1-2อะเสียงมันเท่เนี่ยผมชอบโอ้โหแล้วตอนนี้บูทเข้ามาครับไม่น่าจะสู้ได้ครับต้องเอาอาศัยจังหวะชั้นเชิงนิดนึงครับโอ้ zoro ก็มาครับอ้าว zoro ชาร์จ skill 2ก่อนเราหนีพ้นระยะก่อนนะครับหนีพ้นระยะก่อนแต่เขาไปโนกับธงนู้นไม่เป็นไรครับมาอุตะก็มาเลยครับ skill ผมมาแล้วนะครับอยู่ไหนครับโดฟามิงโก้นายน้อยนายน้อยใส่ skill เข้าไปก่อนโดนเข้าไปโดนเข้าไปทั้งคู่นะครับเอาเราจะมาชาร์จ zoro จะมาชาร์จมาใกล้ๆมาใกล้ๆมาระยะหน่อยนะครับแล้วก็ใส่ zoro เข้าไปครับหนึ่งอุตะอีกหนึ่งธงอยู่นะครับกดที่อุตะนะครับด้านขวาบนนะครับ เพื่อจะยิงให้เจ้าอุตะไม่โดน zoro ครับแต่ zoro ก็มาหล่อยเรานี่เองครับแล้วอาคาอินุเราก็มาช่วยนะครับอาคาอินุมาช่วยเราแล้ว เราหนีหลบหลังทันทีครับเมื่อมีคนมาช่วยนะครับ เราอยู่ทับหลังทันทีนะครับแล้วจังหวะอย่างนี้ skill ก็มาครับแล้วจะชาร์จชาร์จอย่างนี้ก็ชาร์จมาเลยครับ ไม่ได้อยู่ระยะเลยโอซิดาบูทมาบูทมาอย่างนี้ก็ อาคาอินุ เหลือให้กินบ้างโอเค ขอบคุณมากใครโอ้โหนี่ถ้าเราเมื่อกี้เราไม่ skill ไปอาคาอินุก็เหมาเรียบอีกนะฮะต้องบอกอย่างนี้ทีมเราอาคาอินุนี่ดีจริงๆเหมาเรียบจริงๆครับเหลือ9วิสุดท้ายเอง8วิเท่านั้นเองอ้าวแล้วใครจะมาใครจะมาผมไม่น่า จะพลาดเลยครับโรเจอร์มาทำไมครับธงนู้นก็ปลอดภัยอยู่นะครับไม่เป็นไรครับ จบเกมฮะ อาคาอินุน่าจะ MVP อ๋อไม่ใช่แชง MVP โห แล้วเพราะว่า gameplay เกมสุดท้ายของ ID ใหม่นะครับแล้วก็ต่อไปเนี่ยเราจะเป็น ID ใหม่รีวิวทั้งหมดเลยครับโอ้สนุกแน่นอนครับมีหลายตัวมากครับ มีอะไรวะ ดีอามันเต้ด้วยนะผมชอบตัวนั้นด้วยนะมันสูงสูงดีครับแล้วก็โอ้มีหลายตัวตัวเยอะครับตัวเยอะซื้อมาไม่แพงครับก็ลองเดาราคาดูว่าผมมาอะไรมาถึงผมโบยเป็นมีที่ธงกลางก่อนนะคิงเล่นสนุกจริงครับผมพูดเลยว่าคิงเล่นสนุกมากนะครับชอบมากนะครับเล่นไปไม่กี่ตาแต่ก็รู้สึกว่าชอบแล้วนะครับจังหวะอย่างนี้เอาเขาเข้ามาเขาโอ้โหแทงมาแทงที่ตูดของคิงนะไม่เป็นไรครับเรามีมนุษย์ไฟครับเดินหนีออกมาก่อนนะครับอ้าวเพื่อนให้เราเติมเลือดนะครับเหมือนเพื่อนรู้นะครับ แล้วจังหวะอย่างนี้เราดูนิดนึงครับแล้วก็บินไปอีกทีก็บินไปอีกทีโฉบไปหนึ่งทีสองทีแล้วอยู่ตรงนี้ โดนเข้าไปเรียบร้อยครับโอ้โหแล้วใครจะมาเนี่ยโดนสวนตูดนะครับโอ้แชงอีกแล้วนะครับแชงหลายทีแล้วนะแชงอย่างนี้ก็โดนก็ไม่ดีโอ้ยสะใจครับมาป้าช่วยดึงธงหน่อยเฮ้ยเอ้าป้าไม่ใช่ทีมเดียวเราใช่ไหม โอ้ยเราก็นึกว่าป้าอยู่ทีมเดียวกับเรานะครับโอ้ไม่ได้ดูเลย Osiris มันต้องมาอย่างนี้ได้ไงครับจังหวะอย่างนี้ไม่ดูโอ้โห เจ็บใจอุตส่าห์ไปยืนข้างขนาบนะเพื่อจะแบบช่วยเราดึงธงหน่อยนะครับที่ไหนได้นะมาสวมรอยอย่างนี้รุ่นพี่ในน้อยก็ต้องมาครับโดฟามิงโกออกมาแล้วนะครับ มา มีฝั่งนั้นมี bigmom มีแชงมีคิงนะครับมาเลยครับไม่มีปัญหาครับต้องบอกอย่างนี้โดฟามิงโกมาแล้วไม่มีปัญหานะครับมาจังหวะอย่างนี้ครับอยู่รอจังหวะนิดนึงครับแล้วก็ใส่ skill เข้าไปเพื่อความปลอดภัยตัวเองใส่เข้าไปก่อนไม่รู้โดนใครบ้างหรือเปล่าไม่รู้โอ้โหแต่ bigmom ก็สอยแล้ว bigmom อีกแล้วนะครับ แสบจริงๆนะครับ bigmom ต้องบอกอย่างนี้ว่า bigmom แสบจริงๆนะครับ เซ็งครับรอจังหวะไต้ฝุ่นออกไปนิดนึงนะต้องดูนิดนึงนะครับออกไปก่อน แล้ว bigmom มาอีกแล้วนะครับหนึ่งอ้าวเขากดหลบรอระยะเข้าระยะเข้าระยะก็โดนนะไปดีครับโดนไปหนึ่งแล้วนะครับ โดนไปแล้วนะ bigmom มาหลบต่อหน้าแล้วเข้าระยะ Osiris นี่ไม่มีอะไรพลาดนะครับอ้าวแล้ว zoro มันไกลไปหรือเปล่าครับต้องบอกอย่างนี้แต่เพื่อนเราไปโดนแทนนะครับมีตัวตายตัวแทนนะครับจังหวะนี้เขาอยู่กันนัวสามแล้วก็ต้องแทงเข้าไปครับไม่รู้ฆ่าใครบอกไม่ฆ่านะครับเซ็งมากแล้วจังหวะนี้ก็ใส่ที่ไป โดนแต่แชงก็โดน luffy ก็โดนนะครับ รัวๆกันไปทีเดียวนะครับ skill มันแบบค้างนานอย่างนี้มันก็มีโอกาสทำให้เรา KO ได้เยอะนะครับ อ้าวแล้วทางนี้มา kaido มาทำไมครับโอ้ยบูทมาพอดี kaido บอกไม่น่ามาตอนบูทเลยพี่ มาตอนนี้แย่เลยนะครับ แล้วใครมาอีกแล้วครับต้องดูจังหวะ minimap ดีๆนะครับดูมามีใครมามีเพื่อนเราไปดักอยู่นะครับเพื่อนเราดักโอ้โห zoro นี่เองนะครับเดินหนีมาแล้วมาตรงนี้ถึง3แต่ธงซ้ายบนกำลังโดนนะครับ มาทำไม3ตัวครับมาทำไม3ตัวอ้าวแล้วเหมือนมีคิงมาหรือเปล่าคิงมาโอ้โหคิงโดน สวยอ้าว bigmom โจทย์เก่ามาเลย bigmom มาเอาแล้วโอ้โห kaido ก็มาโอ้โหสองจักรพรรดิมาสองจักรพรรดิลงลุม luffy อ่ะนี่ยิงโอ้พี่ luffy โดฟ้าลอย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 จังหวะนี้หลบหลบแบบฮักสังเกตครับแล้วก็ลอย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 โอ้โหลอยจน bigmom ตายเหลือ kaido ครับมาแล้ว kaido เหลือตัวไม่น่าพลาดแล้วครับแพ้สีไม่เป็นไรครับแล้วก็ใส่ skill เข้าไปครับ เรียบร้อยครับเหลือ8วิเท่านั้นเองอยู่ไหนครับแล้วใครอยู่ตรงกลางบ้างขอไปดูหน่อยเขาชอบไปดูหน่อยแล้วก็ใส่ skill เข้าไป luffy โดนไปอีกหนึ่งครับ สุดนะครับจังหวะนี้เริ่มได้มีออกมีปากมีเสียงเขาบ้างอันนี้คือตัวละครชื่อเก่าผมยังเปลี่ยนชื่อไม่ได้นะครับต้องขอบคุณนะที่ทางทีมงานแอดนนท์ขายผมนะครับไม่แพงครับแต่ก็โอ้โหคิวไปถึง10นะครับแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ